ถุงทอง อ้าว คุณยังไม่นอนเหรอคะ คุณขึ้นมาทำอะไรคะเนี่ย ฮะ ยังไม่นอนเหรอคะเนี่ย คุณจะทำอะไรอะคะถุงทอง หืม คุณวางแผนอะไรไว้ คุณไม่ต้องทำเนียนเลยนะ แม่รู้นะว่าคุณวางแผนอะไรไว้อะ คุณไม่ต้องมาทำเนียนเลยนะ ฮะ ถุงทอง คุณทำเนียนเหรอ คุณทำเนียนใช่ไหม แต่แม่ก็รักคุณนะ แม่รักคุณนะคะ รักถุงทองนะคะลูก เล็บยาวยังไหนแม่ดูซิเล็บยาวยัง อ๋อ เล็บยังไม่ยาว ไหนดูซิ ไหนดูเล็บข้างนี้ซิยาวยัง ยังไม่ยาวค่ะลูก ค่ะลูกค่ะ จ้า รักกัน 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 รักกันนะคะ คุณยังไม่ง่วงเหรอคะลูก นอนได้แล้วนะ ดึกแล้วนะ คุณนอนได้แล้ว เนี่ยแม่เอาซื้อกรงใหม่มาให้คุณนะ ซื้อกรงใหม่มาให้คุณนะ คุณไม่เข้ากรงใหม่อะคะลูก คุณไม่เข้ากรงใหม่จริงๆเหรอคะ สบายใจแล้วคะลูก อยู่ท่านี้สบายใจแล้วคะ ถุงทองสบายใจแล้วคะ นอนท่าเขียดตะปาดนะคะลูก นอนท่าเหมือนเขียดตะปาดเลยอะค่ะ <laughs> สบายใจอะคะลูก สบายใจจังเลย สบายใจจังเลยละคะ สบายใจจังเลยละคะ ไหนแม่หอมทีนึง